สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ความยาวอยู่ที่ เก้านิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักเฉพาะใบอยู่ที่ ห้านิ้วนะคะทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ กันนี้ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ นี่นะคะ เป็นมีดของช่างสอนนะคะ มีดเล่มนี้ เก่าแก่เก็บแน่นอนเลยนะคะ มีดเล่มนี้ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นลายนาคเกี้ยวนะคะ เป็นนาคสมพงษ์นะคะ นี่นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ หลวงพ่อท่านก็ลงอักขระไว้นะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธาหลวงพ่อเดิมนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะทุกท่าน นี่นะคะ เป็นนาคสมพงษ์นะคะ หลวงพ่อเดิม ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ค่ะ แล้วเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อรุ่งนะคะ มีดเล่มนี้ แค่ชื่อก็เป็นสิริมงคลแล้วนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ หลวงพ่อรุ่งเล่มนี้ ความยาวของมีดเล่มนี้ ด้ามรวมฝักจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ เจ็ดนิ้วนิดๆนะคะ อันนี้ก็จะรัดด้วย จะเป็นทอง ทองเหลืองนะคะ กันนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็ เป็นแบบนี้นะคะของหลวงพ่อรุ่ง ท่านก็จะลงตะกรุดไว้ที่สามดอกบนสันมีดนะคะ นี่นะคะ สำหรับพกพานะคะ มีดเล่มนี้ ท่านใดอยากบูชาไป ติดตัวนะคะ เอาไปไหนมาไหนก็ สะดวกนะคะ มีดหลวงพ่อรุ่งเล่มนี้ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ความยาวของใบ อยู่ที่ สี่นิ้วนะคะ ทุกท่าน เฉพาะใบอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักก็อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า นะคะ มีทั้งหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งนะคะ นี่นะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ